เผยโฉม HONOR X60 Series โชว์ดีไซน์ 3 สี พร้อมกล้องหน้าฟีเจอร์ Smart Capsule ด้วยจอโค้ง ล่าสุด Honor ก็ได้เผยโฉมดีไซน์ HONOR X60 Series อย่างเป็นทางการแล้วครับทำให้เราได้เห็นถึงหน้าจอแสดงผลและฝาหลังแบบครบถ้วนเลยครับ ทั้ง 3 สีในตระกูลคือ X60 X60 Pro และ X60 GT โดยดีไซน์ของรุ่นนี้จะมาพร้อมกับขอบหน้าจอแสดงผลที่บาง พร้อมด้วยหน้าจอโค้งหน้าจอล่างนั้นยังไม่ได้เผยออกมาในตอนนี้นะครับ ดังนั้นยังไม่ชัวร์ว่าขอบล่างจะบางหรือหนายังไงครับ ทั้งนี้ที่ขอบบนตัวเครื่องจะมี 3 รูเล็กๆ ที่เหมือนจะเป็นลำโพงตัวที่ 2 ขณะที่กล้องหน้าจะเป็นแบบทรงเม็ดยา รองรับฟีเจอร์การใช้งานแบบ Smart Capsule ที่มีความคล้ายกับ Dynamic Island ของ Apple ครับ และที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ กล้องหลังจะใช้เป็นทรงกลมขนาดใหญ่ มีเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.75 ส่วนสิ่งที่น่าสนใจหลักในตระกูลนี้ก็คือ เรื่องความทนทานสูง ในเรื่องการตกกระแทกเป็นหลักครับ และอายุการใช้งานแบตเตอรี่ด้วยครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆ ต้องรอช่วงสัปดาห์หน้า โดย HONOR X60 Series เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนวันที่ 16 ตุลาคมนี้ครับ